สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับผนึกเทพบัลลังก์ราชันและวันนี้จะเป็นตอนที่เจ็ดและตอนที่แปดนะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลย ผนึกเทพบัลลังก์ราชาตอนที่เจ็ด เจ้ามาที่นี่ต้องการอะไรจากข้างั้นหรอ ลุงหน้าร้านหนูว่าลุงน่าจะลดน้ำหนักได้แล้วนะคะเวลาที่ลุงขึ้นบันไดทีวิหารนี่แทบถล่มเลยค่ะ ฮ่าฮ่าปากร้ายขึ้นนะเราน่ะช่วยไม่ได้นี่นะขนาดข้าดื่มน้ำเปล่ายังอ้วนขึ้นเลย เอ๋นี่เจ้าพาสาวน้อยคนนี้มาด้วยอย่างนั้นหรอเป็นญาติกันหรือเปล่า ผมเป็นผู้ชายครับ หา ฮ่าฮ่าเรื่องมันก็เป็นแบบนี้แหละค่ะเรื่องมันเป็นแบบนี้นี่เองเอาละไหนลองดูจดหมายหน่อยสิ ยกโทษให้ข้าด้วยนะเจ้าหนูข้าผิดเองแหละฮ่าฮ่า อืมฮึ เอ๋สีหน้าของลุงดูจริงจังขึ้น ตามเข้ามา ครับ ทำไมระดับลุงหน้าล้านซูที่เป็นถึงผู้คุมวิหารเห่าหยวนและเป็นถึงอัศวินที่แท้จริงถึงมีท่าทีที่เปลี่ยนไปกระทันหันเช่นนี้เนื้อหาในจดหมายเขียนว่ายังไงกันนะ เอาละมาถึงแล้ว ฟึบ เจ้าหนูเจ้ารู้ไหมว่าทำไมอาจารย์ของเจ้าถึงได้ส่งเจ้ามาที่นี่ เขาบอกว่าท่านจะบอกข้าเองครับท่านชิงหยูเขาให้เจ้ารับการทดสอบเป็นอัศวินเบื้องต้นซึ่งข้าเองก็อนุญาตเอาละเจ้าจงใช้พลังทั้งหมดโจมตีเจ้านี่ซะ ฮะไม่ได้หูฝาดไปใช่ไหมระดับเบื้องต้นอย่างนั้นหรอหมอนี่เพิ่งจะอายุประมาณสิบขวบเองนะระดับนี้มันเป็นอัจฉริยะแล้วนะถึงฉันเองจะผ่านตอนอายุสิบสามก็เถอะแล้วเมื่อกี้ดูจากเหตุการณ์ที่ลุงเรียกอาจารย์ของหมอนี่แล้วน่าจะระดับสูงกว่าลุงอีกด้วยแฮะ อย่าบอกนะว่าอาจารย์ของเจ้าหมอนี่เป็นระดับเรเดียนแล้วอย่างนั้นหรอว่าแต่ทำไมเขาถึงไม่พาลูกศิษย์เดินทางมาล่ะทำไมเขาปล่อยให้เขาเดินทางมาคนเดียวโดดๆแบบนี้เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเอ๊ะแต่ดูเหมือนว่าเราจะคิดมากเกินไปแล้วนะมันจะเป็นไปได้ยังไงกันล่ะ หมอนี่ก็แค่เด็กน่ารักเท่านั้นแหละฉันว่าอาจารย์ของเขาแค่อยากให้เจอกับโลกที่โหดร้ายเท่านั้นแหละนะไม่มีทางเป็นไปได้แน่ ฟุบ ฮึบ นี่ข้ามองเขาผิดไปอย่างนั้นแล้วเนี่ยเวลาที่เขาชักดาบออกมาแล้วแทบจะเป็นคนละคนเลย ฟบ ผลคะแนนกำลังจะออกแล้วจะได้เท่าไหร่กันนะ หนึ่งร้อยเจ็ดเลยงั้นเหรอ บ้าไปแล้วหมอนี่ผ่านการทดสอบอย่างนั้นเหรอเนี่ย หืม ยอดไปเลยเจ้าก้าวไปถึงขั้นที่สองของพลังวิญญาณระดับแรกแล้วนะแถมเจ้ายังไม่ได้ใช้เครื่องมือเพื่อช่วยเพิ่มพลังอีกด้วยผมเองก็อึ้งไปเหมือนกันครับปีที่แล้วผมขึ้นจะระดับยี่สิบห้าเอง พัฒนาโคตรไว อายุแค่สิบสองปีด้วย ตกกระป๋องไปเลยเรา เจ้ามีชื่อว่าหลงเห่าเฉินใช่ไหม ตอนนี้เจ้าอายุเท่าไหร่แล้ว สิบขวบครับ แค่สิบขวบเองเหรอ ยอดไปเลยนะเนี่ย ผมผ่านการทดสอบหรือยังครับ ถ้าตามปกติแล้วมันก็ผ่านแล้วนะ แต่ในจดหมายเขียนบอกไว้ว่า เจ้าจะต้องสู้กับระดับอัศวินแล้วอยู่รอดได้ถึงสิบห้านาทีก่อน สิบห้านาทีอย่างนั้นเหรอ ระดับอัศวินด้วย นี่มันโหดเกินไป เพราะแม้แต่อัศวินระดับเบื้องต้นเก่งๆก็ยังสู้อัศวินไม่ไหว ซึ่งเขาที่เพิ่งจะผ่านก้าวที่สองมาหยกๆก็คงจะรับทราบครับ ได้โปรดเลือกอัศวินมาเป็นคู่ต่อสู้ของผมได้เลยครับ อืม ฉันจะเป็นคู่ต่อสู้ให้นายเอง หา ไม่เข้าใจเลยว่าทำไมเขาถึงต้องมาทำแบบนี้กันนะ แต่ถึงอย่างนั้นฉันก็อยากจะเห็นฝีมือของเจ้าหนูนี่เหมือนกัน งั้นก็ได้ แต่ห้ามทำอะไรเกินเหตุเด็ดขาด ไม่ต้องห่วงค่ะลุงหน้าหลาน เพราะเขาเป็นน้องชายของฉันที่เพิ่งได้มา เอาละเริ่มได้ สายตาของนายเฉียบคมมากเลยนะ ดูเหมือนกับว่านายโตแล้วยังไงอย่างนั้นเลยนะ พี่สาวครับ ระวังตัวด้วยครับ ชุบ ไหวดีนี่นะ ฟุบ ชุบ นี่เขาสามารถหยุดการเคลื่อนที่ระหว่างกำลังพุ่งตัวได้ด้วยเหรอนี่ ไม่เลวนี่ เอ๊ะ ฟุบ รู้ผลแล้วละเจ้าหนู ทะลวงอัศนี หยุดแค่นั้นละ ไม่จริงนะนี่เขาป้องกันได้อย่างนั้นเหรอเนี่ย ถึงแม้ว่าเราจะยังไม่ได้เอาจริงก็ตาม แต่เขาไม่น่าจะป้องกันได้เลยนี่นะ ดาบไขว้ไร้เงา ยา เกราะสวรรค์ หืม ไม่เลวเลยเจ้าหนู ถึงกับทำให้พี่สาวคนนี้ใช้เกราะสวรรค์เพื่อป้องกันเลยนะ น่าอายจริงๆ แค่สู้กับอัศวินระดับเบื้องต้นยังต้องใช้ท่าระดับสวรรค์ ถึงตาพี่สาวคนไหนจะลุกบ้างล่ะนะ เตรียมใจไว้ด้วยล่ะ ครั้งนี้เขาจะป้องกันยังไงกันนะ เพราะว่าพลังวิญญาณของหลี่ซินนั้นมีมากกว่าเขาเยอะ ขอกู้ชื่อเสียงหน่อยเถอะ ฟุบ หา นี่มัน ฟุบ หืมอ้อ ไม่จริงน่านั่นมัน เป็นการป้องกันระดับศักดิ์สิทธิ์ในตำนานอย่างนั้นหรอ เป็นสิ่งที่อัศวินระดับเรเดียนเท่านั้นที่ใช้ได้นี่นะ ผนึกเทพบัลลังก์ราชัน ตอนที่แปด นี่เขาป้องกันการโจมตีของหลี่ซินได้จริงๆงั้นเหรอเนี่ย เป็นไปได้ยังไงกัน พลังวิญญาณของหลี่ซินน่าจะสูงกว่าของเขานี่นะ ที่เขาใช้เมื่อกี้ คือท่าการขัดขวางระดับศักดิ์สิทธิ์แน่ๆ ไม่งั้นแล้วไม่สามารถป้องกันได้หรอก เมื่อกี้นี้มันอะไรกัน มือของฉันทำไมชาอย่างนี้ เป็นไปได้ยังไงกัน บ้าชัดๆ เด็กคนนี้พิลึกมากเลยนะ ลุงคะ ช่วยอธิบายให้ฟังทีได้ไหม ว่ามันเป็นยังไงกันแน่ เด็กคนนี้เป็นเพียงแค่อัศวินระดับเบื้องต้นเองงั้นหรอคะ เออ นั่นมัน เหงื่อหรือเนี่ย ถ้าการป้องกันระดับศักดิ์สิทธิ์เจ้าหนูนั่นเพิ่งจะใช้มันไปใช่ไหม อย่าพูดเป็นเล่นสิคะท่านั้นใช้ได้เฉพาะอัศวินระดับเรเดียนไม่ใช่หรอคะ อาจารย์บอกผมเอาไว้ว่ามันเป็นท่าป้องกันเท่านั้นเองครับ ใช่ท่านั้นไหม ผมเองก็ไม่รู้เหมือนกันครับ ต้องใช่แน่นอน ไม่อย่างนั้นเจ้าคงไม่สามารถป้องกันการโจมตีของหลี่ซินได้ดอก จริงๆแล้วไม่จำเป็นต้องถึงระดับเรเดียนก็สามารถเรียนรู้ได้ เพียงแค่เป็นอัจฉริยะกับได้อาจารย์ที่อยู่ในระดับเรเดียนสอนก็ทำได้แล้ว เพราะท่านั้นถ้าสามารถทำตามเงื่อนไขการใช้ก็สามารถใช้ได้เช่นกันล่ะนะ การป้องกันปกตินั้นจะเทียบได้กับแท่นเหล็กมากระทบกันเท่านั้น ซึ่งหลักๆก็วัดกันที่พลังวิญญาณ ถ้ามีมากกว่าก็สามารถป้องกันได้ แต่การใช้ท่านั้นจะต้องใช้พลังที่แข็งแกร่งกว่านั้น ซึ่งการโจมตีจะทะลุได้ต้องมีพลังโจมตีเหนือกว่าพลังวิญญาณที่ใช้ถึงสามเท่าเลยทีเดียว แต่การจะใช้ท่านั้นจำเป็นต้องมีปฏิกิริยาตอบโต้ที่พอดีมาก ไม่อย่างนั้นแล้วไม่สามารถป้องกันได้เลย แล้วปฏิกิริยาระดับนั้นแน่นอนว่าสามารถพัฒนาใช้ในการโจมตีได้อีกด้วย เจ๋งขนาดนั้นเลยเหรอเนี่ย ท่านครับ ผมผ่านการทดสอบหรือยัง ถึงแม้ว่ามันจะยังไม่ครบ สิบห้า นาทีก็เถอะ ผ่านสิ รอแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวฉันจะเอาของที่ท่านชิงหยูต้องการให้กับนายด้วย ขอตัวไปก่อนนะ ดูลุงจะอึ้งยังไม่หายสินะ ขนาดท่าเดินยังดูเก้ๆกังๆเลย เด็กคนนี้เก่งจริงๆ เขาสามารถใช้ท่าที่เหนือกว่าระดับของเขาได้ด้วย เพราะถ้าไม่ใช่ท่านั้นแล้วก็คงจะป้องกันการโจมตีของฉันไม่ได้หรอกนะ นี่นี่ช่วยบอกหน่อยสิ ว่าตอนที่เธอหยุดการโจมตีของฉัน เธอใช้ skill อะไรอย่างนั้นหรอ เปล่านี่ครับ ก็แค่ใช้ท่าง่ายๆเท่านั้นเอง เหรอ แค่ท่าง่ายๆเองงั้นเหรอเนี่ย หมอนี่ไม่รู้จริงๆสินะ ว่าเขาได้ป้องกันการโจมตีด้วย skill ของฉันได้นะ แถมยังคิดว่าป้องกันได้ด้วยท่าง่ายๆอย่างนั้นเหรอ นี่คือเครื่องราชอิสริยากรของอัศวินระดับเบื้องต้น สัญลักษณ์ของดาวคือเจ้าได้ผ่านระดับแรกของการฝึกฝนแล้ว และเมื่อเจ้ามีดาวครบเจ้าก็จะสามารถไประดับต่อไปได้ ส่วนเจ้าหินนี่คือสิ่งที่ท่านซิงหยูให้เจ้าเอากลับไปด้วยเช่นกัน ขอบคุณมากครับท่านหน้าร้าน ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เจ้าอยากให้ซินพาเจ้าเดินชมอะไรอีกไหม ไม่ล่ะครับ อาจารย์ของผมเขามีเรื่องใช้งานผมอีกครับ ขอตัวก่อน แล้วเจอกันครับ พี่ซินครับ กิวผจญภัยอยู่ตรงไหนหรอครับ เดินตรงไปจะเห็นทางแยกให้เจ้าเลี้ยวขวาแล้วเดินไปอีกหนึ่งกิโลก็น่าจะถึงแล้วล่ะนะ ขอบคุณมากครับพี่ซิน และยินดีมากเลยที่ได้เจอครับพี่ แล้วก็ท่านหน้าร้านด้วยครับ ผมขอตัวไปก่อนนะครับ ลุงคะ เด็กคนนี้เขามาจากไหนหรอคะ ด้วยอายุแค่นี้ทางกองทัพคงไม่สนใจ แต่ถึงอย่างนั้นแล้วเขาสามารถเรียนรู้การป้องกันระดับศักดิ์สิทธิ์ได้ ใครสอนเขาล่ะคะ ข้าบอกเจ้าไม่ได้ เจ้ารู้แค่เพียงว่าเขาสามารถใช้ท่าการป้องกันศักดิ์สิทธิ์ได้ก็พอแล้ว แล้วก็ในอนาคตข้างหน้า เขาจะเป็นความหวังของกองทัพเราเลยละ เจ้าคงจะเห็นแล้วสินะ ว่าอัจฉริยะไม่ได้มีเพียงแค่เจ้า ดังนั้นแล้วจากนี้เป็นต้นไปเจ้าต้องฝึกหนักขึ้น ไม่งั้นแล้วอีกสี่ปีข้างหน้า เจ้าอาจจะไม่ผ่านการคัดเลือกก็เป็นได้ เข้าใจแล้วค่ะ อยากรู้จังเลยว่าจะได้เจอกับน้องชายคนสวยอีกทีเมื่อไหร่ ข้าคิดว่าคงอีกสองปีข้างหน้านี่แหละนะ แล้วเขาก็คงจะอยู่จนถึงการคัดเลือกเข้ากองทัพแล้วนะ อืม หนูจะตั้งตารอค่ะ กิวนักผจญภัย คงเป็นที่นี่แหละนะ พี่สาวครับ ผมอยากจะทำภารกิจครับ เจ้าอยากจะได้ภารกิจแบบไหนกันล่ะหนุ่มน้อย อะไรกันหนุ่มน้อยอย่างนั้นเหรอ ดูยังไงก็สาวน้อยชัดๆ ดูเหมือนว่าที่นี่จะรับทุกคนสินะ ถึงขนาดยอมให้เด็กตัวกระเปียกแบบนี้เข้ามาทำภารกิจน่าขำซะจริงๆ หนูหนูหนูมาหาลุงมามะ ลุงจะพาไปกินไอติม <laughs> ผมอยากจะรับทำภารกิจระดับสอง จะให้ดีก็เป็นภารกิจที่ไปสู้กับพวกสัตว์เวทมนต์ด้วยครับ ฉันเกรงว่าคงจะเป็นไปไม่ได้นะคะ หนุ่มน้อย ภารกิจระดับสองนั้นจะได้รับก็ต่อเมื่ออยู่ระดับสองเท่านั้นค่ะ พวกแกได้ยินไหมวะ เจ้าหนูนี่อยากจะทำภารกิจระดับสองด้วยแหละ แถมยังจะจัดการกับสัตว์เวทด้วยแหละนะ กลับไปดูดนมแม่ที่บ้านจะไม่ดีกว่าหรอเจ้าหนุ่ม <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่าหนุ่มน้อย เธอไม่ควรจะมาที่นี่นะ ให้ดีอย่าไปสนใจพวกเขามากเกินไปเลย พวกนั้นเป็นแค่สวะที่มีชีวิตอยู่ไปวันๆเท่านั้นเอง แล้วก็วางใจได้เพราะพวกนี้ถึงแม้พวกเขาจะนิสัยเสีย แต่ก็ไม่ท่าทำอะไรเจ้าซึ่งซึ่งหน้าหรอกนะ ฮ่าฮ่าฮ่าให้ดีรีบกลับไปกินนมที่บ้านเถอะนะ เออ แล้วก็แบ่งให้ลุงด้วยจะได้ไหม แต่ของลุงขอเป็นนมจากเต้าของแม่ของแกนะ ฮ่าฮ่าฮ่าเพราะดูจากหน้าตาของแกแล้วแม่ของแกก็คงจะไม่เลวเลยทีเดียว จะให้ผมกลับหรือจะให้ผมทำอะไร ผมก็ไม่ถือสาละนะ แต่เขาไม่ควรมาดูถูกแม่ของผมแบบนี้ ฮ่าฮ่าทุกคนดูสิดูสิเจ้าหนูนี่โกรธด้วยแหละ อย่าเข้ามาใกล้ลุงนะ ลุงกลัวแล้ว ฮ่าฮ่าเจ้าเด็กนี่เหมือนกับตุ๊กตาเลยนะ ถ้าเอาตัวเจ้านี่ไปขายก็คงจะรวยเละเลยทีเดียว ฮ่าฮ่า ฟุบ ถุงมือสีขาวอย่างนั้นเหรอ กล้าดียังไงมาว่าแม่ของข้า ข้าหลงห่อเฉิน ขอท้าประลองเจ้าในฐานะอัศวินเบื้องต้น คนที่ยังยืนอยู่เป็นคนสุดท้ายคือผู้ชนะ อัศวินระดับเบื้องต้นอย่างนั้นเหรอ อัศวินระดับเบื้องต้นเหรอ ท้าประลองอย่างนั้นเหรอ ไม่อยากจะเชื่อเลยฮะ เฮ้ยเฮ้ยเจ้าหนูเป็นอัศวินของวิหารด้วยว่ะ อย่าไปทำให้เขาโกรธเชียวนะ ฮ่าฮ่าเจ้าหนู อย่ามาโกหกไปหน่อยเลยนะ แกจะทำอะไรกับข้าอย่างนั้นเหรอ จะแทะขาข้าอย่างนั้นเหรอ ถ้าสู้ตรงๆไม่สะดวกเท่าไหร่ ข้างนอกดีกว่า เฮ้ยเฮ้ยไปสิวะ เขารอแกอยู่นะ นี่อัศวินระดับสองระดับสามอย่างแกจะรังแกเด็กอย่างนั้นเหรอเนี่ยรังแกอะไรกันฟะหมอนี่มันท้าข้าเองเลยนะเว้ยจะให้ข้าทำยังไงล่ะ เออเออรีบๆทำให้มันจบๆก็แล้วกันน่าสนุกดีว่ะปะพวกเราไปดูกัน เจ้านี่มัน นี่คือตาเครื่องราชอิสริยากรของอัศวินระดับหนึ่งนี่นะเขาเป็นอัศวินเบื้องต้นจริงๆละนี่ลุยมาเต็มที่เลยเจ้าหนูข้าไม่ฆ่าเจ้าหรอกนะก็แค่อัดจนน่วมแล้วค่อยเอาไปขายเท่านั้นเองจะได้เอาเงินไปซื้อเบียร์ยังไงล่ะ เจ้าหนูนี่ท้าผิดคนแล้วละเจ้าบ้านั่นเป็นคนนิสัยต่ำช้ามากเลยนะสงสัยจะต้องน่วมแง่แง่ ดาบของเขาเปล่งแสงด้วยนะ ท่านั้นมัน คมดาบขาวบริสุทธิ์นี่วะเจ้านี่เป็นอัศวินของวิหารจริงๆนี่วะ ข้าไม่สนแล้วเว้ยข้าจะหั่นเจ้าเป็นชิ้นๆแล้วค่อยเพ้น ฟุบ ยายตายซะเถอะไอ้หนู ฟุบ ทำไมเจ้านั่นไม่หลบกันฟะท่านั้นมันกันได้ที่ไหนกันล่ะ ไม่รอดแน่ๆการโจมตีของหมอนั่นไม่ได้หมูหมูเลยนะเฮ้ย ยาป้องกันไว้ได้งั้นเหรอ นั่นมัน การกีดขวางของพระเจ้านี่นะ อ้า เพลง ชุบ ชึง อ้า ชุบ แกไม่ควรมาดูถูกแม่ของข้า ชึง หืม ครับสำหรับเรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อโปรดติดตามในตอนต่อไปนะครับ